อัปเดตตัวบอทกรอก Google Form ครับ ตอนนี้สามารถกรอกเป็นแบบนี้ได้แล้วนะครับสำหรับผมเรียกนี้ว่า rating นะครับ ว่าเราจะใส่ rate เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือสำหรับใครที่อยากให้ผมกรอกให้ ผมก็รับกรอกนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวบอทก็สามารถติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับ อันนี้เราก็ทำการใส่ลิงก์นะครับ enter นะครับอันนี้ใส่จำนวนรอบนะครับ ผมใส่สมมติ 50 รอบนะครับ เสร็จแล้วผมบอกว่ามี warning ไหม warning ก็คือจุดแดงๆเนี่ยครับ ถ้ามันมีจุดแดงๆ เช่น คุณเผลอติ๊กคำว่าจำเป็นอันนี้ครับ เราก็ต้องใส่ warning นะครับ ก็คือเป็น y แต่ถ้าสมมุติไม่ได้ติ๊กดวงแดงผมติ๊กจำเป็นออกเนี่ย มันไม่มีจุดแดงๆใช่ไหมครับ ก็เราจะใส่เป็น n แทนนะครับ ใส่เป็น n ไปเลยนะครับ ใส่เป็น n แทนนะครับ n อย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติผมใส่เป็น y นะครับ ก็คือมีจุดแดงๆนะครับ text box นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ text box มันถามว่าเรามี text box ไหมนะครับสมมติเราบอกว่าเรามีนะครับ แล้วถามว่าเราต้องการใส่คำเองไหมครับ ถ้าเราไม่ต้องการใส่เราใส่เป็น n นะครับ เสร็จแล้วมันถามว่ามี rating ไหมครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็น rating นะครับ ซึ่งเรามี rating นะครับ เราก็ทำการใส่ไปว่าเป็น y นะครับ ก็ใส่ไปครับ โอเค มี rating แล้วมันถามว่าเพจเนี่ย เพจที่มันมี rating อ่ะ มันอยู่หน้าไหนบ้างนะครับ ก็จะมีหน้า 2 ใช่ไหมครับ แล้วก็มีหน้า 3 ที่มันมี rating ใช่ไหมครับ ก็คือมีอันนี้นะครับ มีนี้มี 2 หน้านะครับ ก็ใส่ไปว่ามี 2 หน้า มีหน้าไหนบ้างนะครับ ก็คือหน้า 2 แล้วก็มีหน้า 3 ถูกไหมครับ หน้า 3 โอเค ก็จะ run ครับ ครับ ไอ้ถ้าเราสมมติเรามีการติ๊ก warning ตัว y นะครับ เราต้องมีการกรอกข้อมูลเองก่อนนะครับ โอเค เรากรอกไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วพอเรากรอกเสร็จนะครับ เรากด enter นะครับ คือมันต้องขึ้นคำว่า please enter to continue ก่อนนะครับ เราถึงจะกดได้นะ เราห้ามกดถัดไปเองนะครับ กด enter ครับ เสร็จแล้วเรากดไปครับ กด enter ครับ กดไปก่อนครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วบอทก็จะเริ่มทำงานนะครับ หลังจากที่มันได้ทำการเก็บข้อมูลและทั้งหมดแล้วนะครับ มันก็เริ่มทำงาน รอแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำการเริ่มทำงานรอบที่ 1 นะครับ ก็ทำการ submit form ครับ โอเคนะครับ อันนี้รอบที่ 1 อันนี้รอบที่ 2 นะครับ รอบที่ 3 นะครับ ประมาณนี้เลยครับสำหรับตัวบอทกรอก Google Form นะครับ อัตโนมัตินะครับ ก็ไม่ต้องกรอกอะไรเองแล้ว แล้วก็ปล่อยให้ตัวบอทมันรันไปนะครับ ตอนนี้มีลูกค้าใช้จริงแล้วนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วแล้วก็อยากได้อัปเดตนะครับ ก็ทักมาทางเพจก็จะมีอัปเดตฟรีนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วซื้อขาดแล้วได้อัปเดตฟรีตลอดไปเลยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ